สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องปฏิบัติการถ่ายภาพด้วยรังสีนิวตรอนของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน การถ่ายภาพด้วยรังสีนิวตรอน อาศัยนิวตรอนจากเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูวิจัยที่อยู่ด้านหลังของเรานี้นะครับ นิวตรอนเคลื่อนที่บังคับลำรังสีผ่านตัวอย่างและอุปกรณ์บันทึกภาพ ซึ่งการทำงานของอุปกรณ์บันทึกภาพก็มีแผ่นเรืองรังสีที่ทำหน้าที่เปลี่ยนจากนิวตรอนเป็นแสง เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพด้วยนิวตรอนเหมือนการถ่ายภาพจากแสงธรรมดาเนี่ยนะครับ แค่เรามีตัว convert จากนิวตรอนให้เป็นแสง โดยอุปกรณ์บันทึกภาพที่ใช้ในปัจจุบันนั้น มักจะนิยมใช้เป็นกล้องดิจิตอล หลักการทำงานของการถ่ายภาพด้วยรังสีนิวตรอนก็คล้ายคลึงกับการทำงานของการถ่ายภาพด้วยรังสี X หรือแกมมาที่เราคุ้นเคยกันตามในโรงพยาบาล ภาพที่ได้จากรังสีแกมมาหรือรังสี X นั้นจะแตกต่างกับภาพที่ได้จากรังสีนิวตรอน เนื่องจากคุณสมบัติที่แตกต่างกัน คือภาพที่ได้จากรังสี X หรือแกมมานั้นจะแสดงรายละเอียดโครงสร้างของตัวอย่างที่มีองค์ประกอบของธาตุหนักได้ดี ในขณะที่ภาพที่ได้จากรังสีนิวตรอนนั้นจะแสดงโครงสร้างหรือรายละเอียดของธาตุที่มีองค์ประกอบเป็นธาตุเบาหรือสารอินทรีย์ได้ดี เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างที่เราเคยถ่ายทำกัน ตามผมมาเลยครับ ด้านหน้าบนโต๊ะนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่ทางเราเคยทดลองถ่ายภาพด้วยรังสีนิวตรอนนะครับ การถ่ายภาพด้วยนิวตรอนเป็นหนึ่งในการตรวจสอบโดยไม่ทำลายตัวอย่าง โดยใช้รังสีนิวตรอน เพื่อตรวจสอบโครงสร้างภายในตัวอย่าง รอยแตก รูพรุน รอยแคก หรือรอยชำรุดใดๆ เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นอกจากนี้การถ่ายภาพด้วยนิวตรอนยังสามารถสร้างภาพสามมิติได้ โดยสามารถแสดงความลึกกว้าง ยาว หนา ขนาด หรือ dimension ต่างๆ ที่แสดงถึงลักษณะของโครงสร้างภายในตัวอย่างได้ในทุกมิติ อันนี้เป็นตุ๊กตาไม้ที่มองจากภายนอกอาจจะไม่รู้ว่าด้านในมีอะไรไปอยู่ข้างในบ้าง เมื่อเขย่าดูอาจจะได้ยินเสียงเล็กน้อย แต่เมื่อทางเราได้เอาไปถ่ายภาพด้วยระบบถ่ายภาพนิวตรอนของสถาบันแล้ว พบว่าด้านในยังมีตุ๊กตาไม้แบบเดียวกันนี้อีกถึง เจ็ด ชั้น นอกจากไฟล์ภาพที่ได้และไฟล์วิดีโอที่ได้แล้วนั้น เรายังสามารถนำไฟล์ภาพนั้นมาสร้างภาพพิมพ์สามมิติได้ดังที่เห็นในกล่องนี้ครับ ได้เลยครับ ตามผมมาไปที่ห้องควบคุมการทำงานกันเลยครับ หลังจากเมื่อสักครู่นี้เราได้ติดตั้งตัวอย่างไปในห้องถ่ายภาพเรียบร้อยแล้ว โดยตัวอย่างจะต้องถูกติดตั้งบริเวณกึ่งกลางระหว่างท่อบังคับลำรังสีและอุปกรณ์รับภาพ เมื่อเราต้องการให้นิวตรอนจากเครื่องปฏิกรณ์นั้นเคลื่อนที่มายังห้องถ่ายภาพ เราก็กดชัตเตอร์นิวตรอนตามนี้ครับ หลังจากนั้นนิวตรอนจะเคลื่อนที่เข้ามาในห้องถ่ายภาพ ผ่านตัวอย่างและไปยังส่วนรับภาพ จากนั้นจะทำการเปิดคอมพิวเตอร์ควบคุม โดยโปรแกรมนี้จะควบคุมทั้งกล้องถ่ายภาพและชุดหมุนตัวอย่าง เมื่อทำการถ่ายภาพสั่งการเปิดชัตเตอร์นิวตรอนเพื่อให้รังสีนิวตรอนจากแกนปฏิกรณ์เคลื่อนที่มายังตำแหน่งถ่ายภาพ หากเป็นการถ่ายภาพนิวตรอนแบบ สอง มิติ จะใช้เวลาถ่ายภาพที่ เก้าสิบ วินาที เพื่อให้ได้ความสว่างที่เหมาะสม ส่วนการถ่ายภาพแบบ สาม มิติ หรือโทโมกราฟีนั้น จะทำการถ่ายภาพตัวอย่างที่มุมต่างๆ โดยตัวอย่างจะถูกหมุนด้วยมุมเล็กๆ รอบชิ้นงานจนครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เช่น หากถ่ายภาพทุกๆ มุม ศูนย์จุดสามหก องศา จะได้ภาพทั้งหมด ห้าร้อยหนึ่ง ภาพ หลังจากนั้นเราจะเอาภาพที่ได้ในทุกๆ องศา และนำภาพนั้นไปสร้างเป็นภาพ สาม มิติ ในโปรแกรม Visualization ต่อไป การถ่ายภาพด้วยรังสีนิวตรอนนั้นมีที่นี่ที่เดียวเลยครับ เพราะว่า ต้นกำเนิดนิวตรอนที่มีความเข้มสูงนั้นจะต้องมาจากเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูวิจัยนั่นเอง เพราะเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูวิจัยก็มีที่นี่ที่เดียวครับ ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมากๆเลยครับ ที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถเพื่อมาพัฒนาห้องปฏิบัติการถ่ายภาพรังสีนิวตรอน รองรับการตรวจสอบโดยไม่ทำลาย สร้างภาพได้ทั้งแบบ สอง มิติและ สาม มิติ รองรับตัวอย่างได้หลากหลายสาขาหลากหลายชนิด นอกจากนี้ยังได้ร่วมพัฒนาอุปกรณ์และระบบควบคุมห้องถ่ายภาพรังสีนิวตรอน เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติการทางรังสีด้วยครับ